เราเคยเห็นมี The Kop Run นะครับเมื่อหลายปีที่ผ่านมา เราเคยเห็นกิจกรรมการวิ่งเพื่อสุขภาพ ถือว่าส่วนนี้เป็นส่วนสำคัญที่ The Match Bangkok Century Cup สองพันยี่สิบสอง เองก็ได้ร่วมกับทาง วอริก นะครับได้จัดกิจกรรมแบบนี้ขึ้นมาโดย ความร่วมมือของหลายๆฝ่ายผู้สนับสนุนด้วยนะครับก็จะทำให้กิจกรรมเรียกว่า The Match Run ที่จะเกิดขึ้นในวันที่ ยี่สิบหก มิถุนายนนะครับโดยเริ่มจุดสตาร์ทตั้งแต่ที่ราชมังคลาระยะทางวิ่งจะมีอยู่ สอง ระยะทางคือ ห้า กิโลเมตร กับ สิบ กิโลเมตร ซึ่งตอนนี้สามารถที่จะลงทะเบียนสมัครเข้ามาวิ่งในกิจกรรมนี้ด้วย เพราะว่าเรามีเป็นกิจกรรมเตรียมการก่อนที่จะมี ศึกแดงเดือดหรือว่า The Match Bangkok Century Cup ในวันที่ สิบสอง กรกฎาคมนะครับ เพราะฉะนั้นวันที่ ยี่สิบหก มิถุนายนเนี่ยนะครับจะมีกิจกรรมวิ่ง มีกิจกรรมโปรโมชั่นผู้ที่ สมัครในการแข่งขันเนี่ยก็จะมีรางวัลทั้งถ้วยรางวัล แล้วก็มีผู้โชคดีอีกบางส่วนที่จะได้เป็นเจ้าของบัตรเข้าชมในตำแหน่งพิเศษ ความแปลกความพิเศษของ การวิ่งเพื่อสุขภาพใน The Match Run นะครับก็จะแบ่งเป็นรายละเอียดหลายเรื่องเลยครับ แน่นอนครับแฟน The Kop แฟนผีก็จะแบ่งเป็นสองแฟน แต่ว่าทุกคนสมานร่วมกิจกรรมในการออกกำลังกายวิ่งด้วยกันได้ เสื้อที่จะมีให้ The Match Run ก็จะเป็นเสื้อสองเวอร์ชันเลย ผีก็แบบหนึ่งหงก็แบบหนึ่งนะครับ แล้วก็จะมีกิจกรรมของที่ระลึกซึ่ง ไม่ซ้ำอยู่ในตลาด แล้วก็สำคัญก็คือว่าของซึ่งหาซื้อไม่ได้ด้วยซ้ำไปครับ นอกจากนั้นก็จะมี อดีตผู้เล่นของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด และลิเวอร์พูลเข้ามาเป็นผู้ที่มาร่วมให้รางวัลมอบรางวัลพิเศษให้กับชาว The Match Run ด้วยในวันที่ ยี่สิบหก มิถุนายนครับ